สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ
บอกด้วยวันนี้จะมาเล่น
วันนี้จะมาเล
รีบมาเล่นซ่อนแอบ
่ นซ่อนแอบ
มาหน่อยออก
โอเคครับผม
น้อย
ออก
ออก
ไม่มี
น้อยออก ไม่มี พี่
ทีนะ
พี่
ทีนเป็น
อะไรออกไม่เป็น
อ่ะเหรอนึกว่าออกเป็น
หนูเปิดฉุก หนูเป็น หนึ่งสอง
นับช้า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ช้ากว่านี้
12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26
น้องปายเป็นนะฮะ 50ใช่ปะ ไม่ต้องตามพี่มา แอบในต้นไม้เนี่ยแหละ <laughs> แห่มากันเต็มเลย กล้องอาจจะสั่นนะฮะ เพราะนี่มันคือการเล่นไม่ใช่ถ่าย การซ่อนแอบมันต้องแอบแบบสันโดษ ถึงจะไม่มีใครรู้ และแอบแบบรวมๆเจอกันทั้งกลุ่มทำให้เราโดนได้ไวกันนะ
เฮ้ยวันนะสาม
โอ้โดน
ไม่เป็น
ใครคนแรก หนุกแน่เด็กเป็น
เฮ้ยแอบมอง
10นะเว้ย คือเบสิกนะ
ได้แล้วเริ่มแล้วนะ ดูสังเกต
นั่นนะ
ดูห่างๆไว้ดิเดี๋ยวก็โดนแปะหรอก นั่งยองๆดูดิว่ามีอะไรเปล่า นั่งยองๆดูนั่งยองๆดู ก็นั่งยองๆดูสิว่ามีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า นั่งลงไปนั่งแล้วก็มองรู้ ล่างมีป่ะ ระวังระวัง ก็โป้งสิ โป้งหนึ่งโป้งสองโป้งสามอ่ะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ไปดิไปไปไป
เราต้องไปช่วยเพื่อนกันแล้ว
โดนแปะแล้ว
โดนแปะแล้ว
แปะแล้วค่อยเป็นอีกรอบนึง
ไม่โดน
ไม่ได้ร้องไห้ดิ เล่นเป็นอีกรอบนึงดิ
วิอยู่คอมเฟล
เนี่ย
จริงพวกมึงไปตั้งแต่ตาแรกแล้วน้องไม่ได้ไข่แตก น้องมันไม่รู้เรื่อง
ไข่แตกไหม
ไม่แต่
ไข่แตกได้มั้งไข่มาไข่แตกเอาให้น้องไข่แตก
มันไม่น่าไม่ได้หรอก
เอาให้มันฟันนะ ไม่ฟัน
ไม่ฟันยังก็ฟันไม่ได้
เอาไข่มาเปิดให้น้อง
เออ
มาแต่เราต้องวิ่ง
เดินนะเว้ย
แต่
กติกาคือเดิน
วิ่งได้นิดเดียวส่วนแต่วิ่งไป
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้แต่เดินไป ไปวิ่งไล่แปะเขาดิแปะไป
นะตอนนี้ก็ไข่แตกนะฮะไข่ระเบิดนะฮะ ซึ่งคนทำไข่แตกเป็นเด็กนะฮะ เลือกไข่ระเบิดเราจะไม่วิ่งกันนะฮะ เพราะเป็นเด็กนะฮะ ผมจะไม่วิ่งนะฮะ มันมากันแล้วนะฮะ ไปฝั่งนู้นแล้ว เออรองเท้าหลุด อย่าดึงกู อย่าวิ่งดิโกงเด็ก
ไม่วิ่งก็เลยเดิน
โกงเด็กโกงเด็ก เฮ้ย ใครอยากเห็นไก่มั่ง
ไม่โกงเด็กก็เจ็บอ่ะ เอาคนออกไปคนออกไป
นี่ฮะ ไก่ เดินตามไก่ มาขออุ้มหน่อย ไอ้แจ้ เร็วไอ้แจ้เข้ารายการ ไอ้นี่นี่หนีเก่งนะ นั่นนะฮะ
เดินนะเดินนะ
ฝั่งนู้นกันแล้ว ทิน ห้ามติด speed เดินห้าม speed
ห้ามวิ่งนะ
ผมคือผู้รอดชีวิตนะฮะ
ไปแบง ไปวิ่งนะ
น้องปายเป็นฮะวิ่งนะฮะ นี่นะน้องปลายคลั่ง ต้องติดเจ็ดกันหน่อย กล้องอาจจะไม่ชัดนะเพราะผมติดเจ็ด ตรงนี้แหละ แบบนี้แหละ แอบข้างรถแอบข้างรถนะฮะ
ใครที่รู้ตัวว่าขยับ
มีการ พวกมันอยู่กันแถวนี้นะ มีคนซ่อนอยู่แถวนี้นะ โอ้ โดนคนสุดท้ายอีกแก เรานี่เก่งจริงๆโดนคนสุดท้าย น้องทีนเป็นนะฮะน้องทีนนะน้องทีน เราจะวางกลอุบายถอดรองเท้าไว้ข้างในนี้นะฮะวางกลอุบายเฮ้ยลืมปิดพัดลม อึ๊ช วางกลอุบายครับ นี่ แอบด้วยแอบด้วย เฮ้ยเงียบเงียบเงียบ มันเข้ากับดักเราไปแล้วนะ มันจะเห็นกันแล้วนะ
ว่องไฟหนึ่งว่องโบสอง
นั่นไงโดนกันทั้งคณะ ไปเอากลอุบายก่อน ไม่น่าใส่เสื้อแดงมาเลยโคตรเป็นจุด น่าสนใจ โคตรเป็นจุดน่าสนใจเลยใส่เสื้อแดง ก็ฮะวันนี้เราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ